เซนอาหารมันเดี๋ยวแม่จะไปที่ตรงนู้น เดี๋ยวให้มันวิ่งมา มะนาว มะนาว มะนาวมาแล้ว มะนาวนี่แล้ว มะนาว
แม่เรียกมันสิเอ้ย
มะนาวระวังน้ำหกเซน มะนาวมานี่แล้ว เซนระวังน้ำหก มะนาวมานี่
ไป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 
มะนาวมานี่เร็วมาถ่ายรูป ไม่มา มะนาวไม่มา มะนาวไม่มา มะนาวจะเล่น มะนาวจะเล่น